ได้พูดคุยกันไปแล้วนะฮะกับพี่เอ็ดนั่นเองนะครับผม คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผมจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนั่นเองครับสวัสดีครับพี่เอ็ดครับ
สวัสดีครับเอ็ดเวิร์ดสวัสดีแฟนรายการ Business Line Life ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น งบแบงค์นะครับที่ทยอยออกมานะครับตัวที่
ครับ
earning negative ที่สุดก็ออกมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ
ครับ
งบก็ต้องบอกว่าออกมาไม่ค่อยดีนะครับ โดยภาพรวมก็ผมคิดว่าหลายๆคนเองก็อาจจะเห็นโครงสร้างของ earning ไปบ้างแล้วแหละนะครับ กำไรออกมาต่ำกว่าตลาดคาดพอสมควรเลยนะครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายตั้งสำรองก็เพิ่มขึ้นนะคุณภาพสินทรัพย์ลูกหนี้อ่อนแอลงนะครับ ก็หลักๆก็ยังเป็นเรื่องตัว เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวไม่ได้เร็วแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ยังมีผลก็เป็นอะไรที่เราเคย mention กันไปก่อนหน้านี้นะครับว่า ภาพของตัว Hyper Chase เองเนี่ยยังเป็นจุดเสี่ยงหลัก นะครับของกลุ่มธนาคารรอบนี้ยังอยู่ก็คงต้องรอ การแก้ไขหรือว่าตลาด ยานยนต์นะครับที่มันดูจะมีเสถียรภาพกว่านี้หน่อยนะครับทั้งเรื่องตลาดมือสองอะไรก็ตามแต่นะครับ
ครับ
ส่วน SCB งบโดยรวมนะครับก็ in line กับที่นักวิเคราะห์เราคาดนะครับ ภาพรวมกำไรก็หดตัว year on year Q on Q นะครับ รายได้ค่าธรรมเนียมลงนะครับค่าใช้จ่ายการดำเนินงาน OPEX ก็เพิ่มขึ้นนะครับก็ผลสืบเนื่องจากค่าใช้จ่ายของตัว Robinhood นั่นแหละ นะครับแล้วก็ ECL หรือว่าค่าใช้จ่ายการตั้งสำรองก็ขยับขึ้นมานะครับเดี๋ยวในภาพรวมสำหรับตัว SCB นะครับ ส่วน <coughs> ตัวอื่นๆนะครับก็ ถ้าดูตัวพวก bottom line ก็ถือว่าใช้ได้นะเมื่อเช้าเราคุยไปแล้วว่า
ครับ
BBL งบออกมา ดีกว่าคาดหน่อยๆนะครับ KBank ก็ดีกว่าคาดหน่อยๆนะครับตัว ฐานไทยธนชาต TTB ก็งบออกมานะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะครับเพิ่มขึ้น 17% year on year แล้วก็
ครับ
flat Q on Q นะครับ
ครับ
ภาพรวม NPL เองก็ไม่ได้ต่างจากตัว quarter หนึ่งมากนักอันนี้ก็เป็นงบของแบงก์โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าดู bottom line รวมเนี่ยนะครับแบงก์เนี่ยงบออกมาดีกว่าคาด หน่อยๆนะครับสำหรับตัว net profit นะครับแต่ว่า คุณภาพสินทรัพย์เองเนี่ย variety <laughs> เป็นภาพนี้กันบางตัวก็ แย่ลงนะครับกว่าที่คาดไว้เยอะบางตัวก็แย่ลงไปมากนะแต่คนที่เขาแย่ลงกว่าที่คาดไว้เยอะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้ภาพว่ามีการ ตั้งสำรองเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อเตรียมการแล้วก็ conservative มากหน่อย นะครับในภาพรวมงบแบงก์ผมมองเป็นกลางนะครับต่อ market sentiment ของบ้านเราโดยรวมนะครับแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่อาจจะเริ่มเห็นสัญญาณ improve ขึ้นในช่วง second half ตามสถานการณ์ของเศรษฐกิจโดยรวมนะครับแล้วก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องตัว เทรนด์ของ earning ได้เหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็น2 quarter ละที่งบกลุ่มธนาคารเองเนี่ยนะครับไม่ได้ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับก็สะท้อนว่า
ครับ
analyst ถือว่ามีความรอบคอบหรือว่า conservative มากระดับหนึ่งนะครับ ส่วนประเด็นที่เข้ามาระหว่างทางช่วงบ่ายเอง ซึ่งทำให้ตัวตลาดโลก แล้วก็ตลาดบ้านเราเองอาจจะเหวี่ยงไปด้วยนะเมื่อเช้าหลายคนจะเห็นว่าเซ็ตเนี่ย มันเกือบๆจะบวกแล้วอะนะครับแต่ภาคบ่ายเองมันสวิงลงมาก็ตามตัวดัชนีดาวโจนส์แหละนะครับที่ ตัว future เองมันลบเร่งขึ้นนะครับหลักๆนะครับใครเปิดคอมช่วงบ่ายเองเนี่ยนะครับ ใครที่ใช้พวกเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับก็จะเห็นว่า login พวก Microsoft ไม่ได้นะหลักๆจริงๆมันเกิดจากตัว CrowdStrike นะครับซึ่งเป็นคน ให้บริการนะครับเรื่องซอฟต์แวร์นะครับมัน ดูเหมือนว่าเขาเองเนี่ย จะมีการอัปเดตนะครับ พวก <coughs> เวอร์ชันหรือก็ตามแต่นะครับหรือเฟิร์มแวร์อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วมันทำให้เกิด
ครับ
error เกิดขึ้นนะครับ
Error จอฟ้าครับ
ใช่เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ย CrowdStrike เนี่ยตั้งแต่เกิดอีเวนต์ขึ้นเนี่ย หุ้นมันนะครับ after hour หรือว่าช่วงหลังเวลาเทรดเนี่ยมันลบ 5% ดีดไปลบ 10 ตอนนี้ลบ 14% นะครับก็คือผมว่าก็
<chuckles>
CrowdStrike น่าจะเหวี่ยงนะครับก็ทำให้ตัวตลาดโดยรวมมันก็ อาจจะสวิงลงมาหน่อยๆแล้วก็อาจจะมีบางจุดที่เราไม่สามารถ login ซื้อขายคำสั่งได้บ้างนะผมว่าก็อาจจะมีผลบ้างนะสำหรับตัว คนในแวดวงตลาดหุ้นแต่ในภาพรวมตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็กลับมาละเป็นปกติแล้วนะครับ แต่ความเสียหายตัว CrowdStrike ก็ถือว่าเยอะแหละนะครับในภาพรวมนะครับตัวโครงสร้างตลาด เท่าที่เราคุยอยู่ตอนนี้ไม่ได้ต่างจากภาคเช้านะ Gulf Energy นะครับ InTouch นะครับพวก ICT Sector Semiconductor HANA KCE พวกนี้นะครับ ยังเป็นตัวประคองตลาดเช่นเดียวกับการฟื้นตัวขึ้นมาของ AOT นะครับส่วนตัวถ่วงก็ยังเป็น Energy Sector นะครับหลักๆเหมือนเดิมแล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้า SPP พวก GPSC พวก B.Grimm นะครับที่ยังรับจิตวิทยาลบจากสัญญาณว่าเฮ้ยอาจจะมีการตรึงในเรื่องตัวค่า FT นะครับที่ 4.18 ในช่วง quarter 4หรือเปล่านะครับก็ทำให้หุ้นยังคงปรับตัวลงมาอยู่นะครับนี่ก็ สัปดาห์หน้านะครับเราเทรดกัน4วันนะครับเริ่มวันอังคารวันจันทร์วันหยุดนะก็ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ย <coughs> สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ยังเป็นภาพอาจจะ คล้ายๆสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าน้ำหนักโดยรวมเนี่ยผมคิดว่า เนื่องจากสัปดาห์นี้มันเป็นการพักตัวนะครับสัปดาห์หน้าเรามีโอกาสที่จะเห็นเซ็ตเองเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นไปนะครับที่แนวต้าน 1,345 นะครับกับ 1,355 จุดนะอันนี้เป็นกรอบหลักในสัปดาห์หน้าส่วนแนวรับดัชนีเนี่ยอยู่ที่ 1310 ครับผมยังมองเซ็ตอยู่ในกรอบนี้ยังให้น้ำหนักเป็นการ ฟื้นตัวนะครับ
ครับ
จากภาพของตัว แนวโน้มนโยบายการเงินสหรัฐที่น่าจะคลายขึ้นนะครับแล้วก็ดอลลาร์เองผมคิดว่า Impact จะอ่อนค่าลงมานะครับส่วนทิศทางตัวเศรษฐกิจไทยกับตัว earning เองเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในช่วงที่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ตามลุ้นกันนะครับ
ส่วนในตัว TFEX เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับU24 นะครับลงมา ที่แถวๆ3 818นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 818.8 ก็เหมือนเดิมครับแนวรับ 817 กับ 814 นะครับเป็นจุดเฝ้าระวัง แนวต้านก็ 825 ผ่านได้ 830 ก่อนครับผม
ครับ 830 นะฮะต้องผ่านให้ได้นะครับ
ครับผมส่วนทองคำนะครับลงมาที่ support แล้วนะครับบริเวณ2416นะครับอันนี้เป็น support แรกนะครับ แล้วก็ 2,400 นะ2แนวนะครับถ้าหลุด 2,400 อีกเนี่ย คนเล่น long ต้อง stop ก่อนหรือล็อกกำไรออกมานะครับส่วนคนที่ อาจจะบริหารความเสี่ยงเร็วหน่อยก็ถ้าหลุดบริเวณ2416 เองนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่ล็อกกำไรบางส่วนได้นะครับสำหรับทองคำครับผม
ครับ โอเคครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่เอ็ดครับ
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะผมว่าก็เดี๋ยวลุ้นกันแล้วกันวันนี้เซ็ตจะ ปิดเลเวลไหนนะครับตามลุ้นกันนิดนึงนะครับถ้าปิด ใกล้ๆ132223เนี่ยก็ถือว่าดีนะสำหรับเซ็ตแต่ถ้าปิด1ต่ำกว่า1320ก็แค่พอใช้ได้นะครับโดยภาพรวมผมว่าเซ็ตคงปิด น่าจะเหนือ1315นะครับผมครับนี่
ครับโอเคครับพี่เอ็ดขอบคุณมากเลย
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับพี่เอ็ดนะครับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและการบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนั่นเองนะครับผม